สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิดน้อย Official จ้า มื้อนี้เราสิพาไปเบิ่งกันทำสีผมโดยวิธีธรรมชาติคือแบบบ่ใส่เคมี เพราะว่าบางคนเพิ่นก็แพ้เคมีเนาะ อย่างเช่นอันแม่น่ะ ก็จะเฮ็ดให้แม่ แล้วก็เป็นคนที่แบบ แพ้เคมีแหน่จักหน่อย เผอิญเราก็มีต้นกาวมาผสมกับข้าวแล้วก็ย้อม จะออกมาได้เป็นสีไหน รอชมกันจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งต้นกาวเด้อพี่น้อง อันนี้คือต้นกาวแรกๆเอากิ่งมาตั้งเยอะเลยแต่ว่าบ่ติด นี่ติดแค่ต้นเดียว อืม อืม ตัวนี้กำลังแตกกิ่งกลางสาขา กิ่งใบ แต่ว่าเสียดายตรงที่ เขาจะกินเฉพาะผมขาวแค่นั้น ผมดำเขาบ่กิน ไป เราก็จะ ที่นี่ก็จะไปตำใส่กับข้าวสาร ผสมกันเพื่อจะให้เขามีความเหนียวนิดนึง เวลาเราหมัก เวลาเขา เราหมักอะจะบ่ได้ไหลเลอะหน้า ตอนนี้พี่สาว พี่สาวเขาเป็นคนแพ้เคมี พี่รัฐเป็นคนแพ้เคมี นางจะมี บ่เชิงว่างอกเดะ คือ คือเซลล์ เซลล์ผมตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันตายนะคะ มันถึงจะโป่งออกมางอกออกมาใหม่ก็ตาม มันจะเป็นขาว มันจะเป็นสีขาวเลย ก็คือเซลล์มันตายแล้ว นางจะแพ้เคมี ใช้บ่ได้เลย คือถ้าใช้เคมีอะ ผื่นขึ้นเลยนะ มันแดง มันนี่หมดเลยอะ นางก็เลยต้องเอาอันนี้มา ต้นกาวมาย้อม นี่ไง นี่ไง เอาของ ของเจ้ามาดูซิ
อะไร
ผมอะ เอาออก นี่ ไหนวะ คือบ่เห็น
อืม ฮะ
นี่ไงมันมีแค่ยอมยอมเดียวนี่แหละ
เจ้าไปเฮ็ดหยัง
เอาย้อมให้แม่ตัว แต่ว่ามันนั่นได้บ่หลายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่กล้าเด็ดหลายไหม ย่านมันอันนี้
โอ้ยเด็ดคักเลยเด้อ
สูญพันธุ์ ย่านมันสูญพันธุ์แหละ
มักชมพู่
ต้นมันใหญ่แท้ ได้มาแค่นี้แหละ
แนว
กำมือหนึ่ง
แต่ว่าบ่ได้ห่อแมงกินหลายอยู่
ก็ถึงกำมือหนึ่ง
เออ
เขียนแล้วตีโต๊ะตับๆแล้วพุ่นนะ
เด็ดมาให้อัน
อ่ะมัน
เด็ดมาให้อันพ่อใหญ่กินก่อน พ่อใหญ่ทำมีของกินพ่อใหญ่สิอยู่
มาม่าเขาไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอมาเขา รอเขานิ่มก่อน จั่งสิได้ไปตำใส่กัน นี่เราก็จะตำ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วย ข้าวที่เราแช่แล้ว ตำทีนี้ โอเค ตำเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำเล็กน้อย
เดี๋ยวเอา
พอใส่น้ำลงไปเขาก็จะเริ่มกินสีแล้ว จะเริ่มนี่แล้ว ใส่ลงไปอีก โอเค พอแล้ว เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว โอ้อันนี้ข้าวเหนียวมันกินสีซ่ากว่าข้าวเจ้าเนาะ มันหนักบ่เป็นน้ำดี
ก็ได้มัน
มันบ่เป็นน้ำคือข้าวเจ้า เนี่ยพอดีเลย เห็นไหม เห็นไหมดูสิ
อ่าผู้ถ่ายวิดีโอหันหันหน้าไปยังก็ต้องพูด
ถ่ายวิดีโออะ เอาให้เห็นสิ ถ่ายให้เห็นสิ ขั้นตอนอะ
เห็นบ่
กูอยากใส่โทรศัพท์เว้ย
มาอย่ามาใกล้ๆอีกให้เห็นถึงหัวพี่ อืม มันบ่ค่อยกินเท่าข้าวเจ้าข้าวเหนียว แต่ว่ามันมันอันเหนียวดี อ้าวก็อยากเห็นคักปานนั้นไหมล่ะ เอาพอดีพอดี
ทำนั่นทำเห็นก็พอแล้วบ่ต้องเอาคืนบ่ต้องเอาคืน
เอาพอดี จะดูผลงานนะ ถ้าผลงานไม่ผ่านก็ไม่ได้ตังค์
ผลงานบ่ผ่านเตบ่เฮ็ดหยังให้หน้านิดหรอก
เอาถ้าผลงานบ่ผ่านน้องเต้ก็ต้องปรับตัว ไม่ใช่ว่า ทำไม่ได้ก็ไม่ทำ
ถ่ายให้สวยๆถ่ายให้สวยๆ
ลาเป็นคนบ่อยู่นิ่งไง
อืม
อ๋อก็อยู่ให้มันนิ่งตัวคือรู้จักว่าเจ้าของบ่อยู่นิ่งอยู่ซั่น
โอ้ยเสร็จยังเนี่ย เทราดหัวรถ
เอา โอ้ยเนาะเว้าไป
อืม ว่า คือว่าไปเอาแนวมาตั้งเอา
มีขาตั้งอยู่
มันสิได้ ได้เรื่องบ่
ตั้งตั้งบ่เห็น เพราะว่าเราอยู่สูง เดี๋ยวสิซื้อใหม่อยู่ขาตั้งกล้อง
คุณเอาโต๊ะคนละตั้งโต๊ะคุณละ
ใส่น้ำอีกจักหน่อยบ่ เปลี่ยน
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเห็นคนบ่
ยิ้ม เฮ็ดสิ เฮ็ด จูบจูบจูบให้เพิ่นเบิ่งด้วย
อืม จุบจั่งใดผู้เฒ่าแล้วมันเด็กน้อย
เธอต้องพูดดีๆ อ๋อ ไก่ปานนั้นมัน
ว่าเสร็จยังวะให้คุณผู้ชมดูก่อน
อืม อันนี้มัน อันใส่ข้าวเหนียวมันบ่ค่อยกินสีปานใดนะคะ
มันมาเอาอันขนมติ
แต่ว่ามันจะบ่เยิ้มเท่าข้าวเจ้า น้ำจะบ่ไหล เปลี่ยนหน้าเท่าข้าวเจ้า
โอ้ยเบียร์แล้วอะ
ไอ้นิดไอ้ไอ้ตัวมันบ่กิน
เบิ่งสิตั้ง
ต้องมันบ่กินสีเห็นไหมมันบ่กินสีแต่ว่าเราบ่รู้ว่าย้อมใส่หัวเรามันสิกินบ่
อืมสาวกันขนาดไหนวะ
กินสีเท่า
ดีๆผลงานไม่ผ่าน
น้องเต้นี่ถ่ายไม่ผ่านไม่ให้ตังค์นะ ต้องดูผลงานนะ
เดี๋ยว
อย่าตั้งไม่อยู่ตั้งไม่อยู่ไม่เห็นด้วย
รุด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 
ใกล้แล้วแล้วเนี่ยสิเบิดแล้วเห็นบอลสิเบิดถ้วยแล้วนะ
ย้อมผมด้วย
ถ้าเกิดมีสีดำก็จะเอาอยู่ เจ้ามักสีดำ
อืมส่วนมากมีแต่คนถามสีดำแหละ
อิหยังสีดำอ่ะ
แมท
อืม
เอ้าอย่าเอาใกล้ปานนั้น
ยังอยู่
บ่ไกลดอกบ่ไกลของหน้านิด
เต้ถือดีๆถือดีๆอย่าใกล้มาก
นั่นของหน้านิดนะที่เป็น รุ่นซัมซุงฮีโร่
มัน มันบ่ค่อยกินเท่าข้าวเจ้าเนาะ แต่ว่าเอาใส่หัวมันกินบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยหลังนี่สิเฮ็ดเอาผสมกัน
อืม เอาข้าวเจ้าปน
ต้องลองต้องลองหลายๆสูตรน้องเต้เฮ็ดดีๆครับ
โอเค
ทำดีๆครับ
ทำดีๆนะครับ
โอ้ยหิวเคยหิวขนมด้วยนะ
อืม
หิวขนมจั่งใดหิวข้าวนั่นน่ะต้องหิว ขนมไม่ต้องหิวหรอก
อืม
อืม
อืมเสร็จยังนะ
เอาเอา
ขนมเดี๋ยวได้กินพรุ่งนี้
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เอาแต่ข้างหน้าก่อนเพราะว่าอันนี้มันบ่หลาย
ทาดีๆทาดีๆ ทาดีๆ
นี่มันมักสีขาว
อิหยัง
ส่วนมากเขาก็เอาสีดำ น้ำบ้านนอก
อืม
โอ้เลย มันก็มาบอกนั้น
นี่ก็สี
มีก็บ่เอาหลายดอกเนาะ ก็เอาหม้องสีดำนำตั่ว
มาทีเนี้ย
ดำขาวผสมกันก็ไคอยู่
โอเควันนี้ก็จะหมักไว้ ทีนี้ก็จะหมักไว้นะจ๊ะ หมักไว้โดนเติบอยู่แหละ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ มันเป็นธรรมชาติ นี่ยายเราแพ้ แม่เราแพ้เคมี อันนี้มันก็เป็นวิธีธรรมชาติ
อืม
ไอ้หมักย้อมผมด้วยใบกาวนะคะ
กาวตำข้าวเหนียวข้าวเหนียวตำ
มันก็จะบ่แพ้บ่อิหยัง ผู้ใดแพ้เคมี แต่มันเสียตรงที่ว่ามันจะย้อมได้แต่ผมขาว ผมดำก็บ่กิน อันนี้ อันนี้เป็นข้าวเจ้าเนาะ
อันนึงข้าวเหนียว
โอ้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจะบ่ค่อยกินสีดีเท่าข้าวเจ้านี่
ข้าวเจ้ามันสิข้าวเจ้าอะดูดสีเด้แต่สีข้าวเหนียวบ่ดูด
ดูดสี อืม ข้าวเหนียวบ่ดูด แต่ว่าเวลาเราต้องเบิ่งตอนเวลาใส่ ใส่หัวว่ามันจะเออ
แต่มันติดอยู่เด้
สีจะกินดีบ่ ไม่ของเจ้าอ่ะมันเบิ่งแยกบ่ออก เพราะว่าของเจ้ามันมีสีอยู่แล้วไง
อืม
ต้องเบิ่งของแม่ว่าของแม่สิกินบ่
ทำไมไม่ตำอัญชันสีขาวใส่ด้วยวะ
บ่ได้ตำละ
ไว้ว่ากินข้าวปะ
เอาอัญชันใส่นำบ่
หึ
อัญชันสีม่วงบ่มีมีแต่สีขาว
เอานั้น เอาอัญชันใส่นำตินะ
บ่ได้ใส่
แต่กาว
โอเคค่ะ ให้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องนิดน้อย Official ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวได้ได้สีสีออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย เย็นดี
เมื่อนี้ก็พอแค่นี้ก่อน เออรู้สึก
อ่าใช้เย็นเย็นหัว
ยายรู้อันเย็นแม่นบ่เออ
เย็นหนังหัว
มันจะไม่แสบเหมือนเคมี
มันบ่แสบบ่นี่เหมือนเคมี
มันจะเย็น
นี่มันสิเย็นสบาย
อ่ะแม่บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยแล้ว
บาย
<laughs>